สวัสดีค่ะ อาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์นักศึกษาหลักสูตร อี เอส นะคะ วันนี้นะคะณัฐพัฒนันนะคะ ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตร อี เอส จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่อาจารย์จะใช้ในการติดตามผลการเรียนนักศึกษา จนจบตลอดหลักสูตร สี่ ชั้นปีนะคะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์อยากให้อาจารย์เข้าหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนท์ ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช พอร์ทัล นะคะ เมื่ออาจารย์เข้ามาแล้วอาจารย์จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้ ในส่วนฟังก์ชันของ E-Advisor นะคะ ให้อาจารย์เลื่อนลงมาด้านล่างสุด อาจารย์จะเจอคำว่า E-Advisor นะคะ ให้อาจารย์กดเข้าไปนะคะ เมื่ออาจารย์เข้าไปแล้ว ให้อาจารย์ทำการล็อกอินด้วย username และ password เช่นเดียวกันกับอีเมลของอาจารย์นะคะ หลังจากอาจารย์ล็อกอินเข้ามาอาจารย์จะเจอ หน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบนี้ให้อาจารย์เลือกไปที่ระบบอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เข้าไปที่ระบบอาจารย์ที่ปรึกษาอีกครั้ง อาจารย์ก็จะได้หน้าเข้ามาถึงหน้า ข้อมูลที่สามารถดูผลการเรียนของนักศึกษาที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ทุกท่านนะคะ ในนี้ก็จะโชว์ข้อมูลทั้งหมดว่าอาจารย์มีนักศึกษาภายใต้การดูแลทั้งหมดกี่คน แบ่งเป็นกลุ่มชั้นปีละกี่คนนะคะ รวมถึงแสดงสถานะว่านักศึกษาภายใต้การดูแลของอาจารย์ มีนักศึกษาที่ได้รับทุนติดวิทยาทัน หรือว่ามีจำนวนเท่าไหร่ อาจารย์สามารถดูข้อมูลของนักศึกษาอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนักศึกษาได้นะคะ รวมถึงดูเกรดเฉลี่ยของนักศึกษา อาจารย์สามารถดูเกรดเฉลี่ยของนักศึกษาเป็นรายภาคการศึกษาได้นะคะ โดยเข้าไปที่ลิงก์ของเกรดเฉลี่ย อาจารย์จะเห็นข้อมูลทั้งหมด รวมถึงสามารถดูข้อมูลเกรดเฉลี่ย เอ้ย เกรดของรายวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนได้นะคะ กดเข้าไปดูอาจารย์ก็จะเห็นว่านักศึกษาลงทะเบียนรายวิชาอะไรบ้างในเทอมนี้ได้เกรดเท่าไหร่ รวมถึงในหน้านี้นะคะ อาจารย์จะสามารถเห็นข้อมูลคะแนนสอบภาษาอังกฤษ เอ็ม ยู เอล ของนักศึกษาได้นะคะ การนักศึกษา คนนี้นะคะ ก็มีคะแนนสอบภาษาอังกฤษอย่างนี้ เท่านี้อาจารย์ก็จะได้ใช้ในการพูดคุยกับนักศึกษาว่านักศึกษาวางแผนในการอบรมหรือเรียนภาษาอังกฤษยังไง ให้ผ่านเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยกำหนดก่อนสำเร็จการศึกษาได้นะคะ ในหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ ตรง Info นะคะ ของแต่ละคนของนักศึกษา อาจารย์จะสามารถเห็นข้อมูล ข้อมูลที่อยู่ของนักศึกษานะคะ ข้อมูลของผู้ปกครองรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ข้อมูลของทุนการศึกษาที่นักศึกษาได้รับนะคะ อาจารย์สามารถใช้ในการพูดคุยนัดหมายกับนักศึกษาได้ ในส่วนฟังก์ชันของ E-Advisor อีกอันหนึ่งนะคะ อาจารย์สามารถส่งข้อความอีเมลถึงนักศึกษา ถ้าอาจารย์จะส่งเป็นรายกลุ่ม ทั้งหมดอาจารย์ติ๊ก Check All ก็แล้วเลือก Message ก็จะส่งถึงนักศึกษาเป็นรายกลุ่มได้ อาจารย์สามารถที่จะเลือกจะส่งเป็นบางคนหรือ ไม่ส่งให้บางคนได้ อาจารย์สามารถส่ง ข้อความถึงนักศึกษาเป็นรายเดี่ยว อาจารย์ใส่ชื่อพิมพ์เข้าไปว่าอาจารย์ ส่งหัวข้อนี้มีรายละเอียดอะไร แล้วก็กดเซตเขียนอีเมลนะคะ ถ้าระบบสามารถส่งอีเมลไปถึงนักศึกษาได้สำเร็จ อีเมลนั้นจะเข้าไปที่อีเมลของมหาวิทยาลัย Account อาจารย์ด้วย แต่ถ้าอาจารย์ไม่ได้รับอีเมลภายใต้ Account อาจารย์ตอบเอ่อกลับมา แสดงว่าระบบส่งข้อความไปถึงเอ่อไม่ถึงนักศึกษาด้วยนะคะ ให้อาจารย์นำข้อเอ่ออีเมลของเอ่อโดยประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าเราจะส่งอีเมลถึงนักศึกษา แนะนำว่าอาจารย์ให้ให้อาจารย์ copy อีเมลนักศึกษาแล้วพิมพ์ภายเอ่อพิมพ์ในระบบของอีเมลเอง จะเป็นการมั่นใจว่าข้อความถึงนักศึกษาแน่นอนค่ะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจารย์ให้อาจารย์ มีไลน์กลุ่มหรือมีช่องทางในการสื่อสารกับนักศึกษาค่ะ ตามที่ อาจารย์กับนักศึกษาตกลงกันสะดวก แล้วก็มีการติดตามผลการเรียนเป็นระยะนะคะ ก็วันนี้มาแนะนำระบบ ที่ใช้ในการติดตามเกรดของนักศึกษาที่อาจารย์ดูแลเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรต้องการ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ติดต่อมาที่ผู้ประสานงานหลักสูตรหรือติดต่อมาที่อาจารย์เอ อาจารย์ณภัสนันท์โดยตรงได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ